พี่น้องตอนนี้ก็มาถึงออฟฟิศเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงออฟฟิศเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังสิ พากันแก่เอาเลยสวัสดีทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ Channel นะครับพี่น้องค่ะ โอ้ยตอนนี้อยู่บ้านพี่น้อง อยู่บ้านยามเย็นตอนนี้นะคะ ออกมาจากออฟฟิศเพราะว่า เข้ามาที่ สำนักงานตอนประมาณบ่ายสองพี่น้องบ่ายสองเพราะวันนี้เป็นวันไลฟ์สดกลุ่มปิดนาริตะไลฟ์ครั้งที่34ก็เลยเข้ามาไวแหน่จักหน่อยเพราะว่าเราจะทำการแสดงเอาไว้นะคะในรอบนี้นะพี่น้อง แล้วมาทำไมนะคะ ก็ได้รับภารกิจนะครับ วันนี้เดินทางมากับน้องอุ้มนะคะ แฟนน้องบิวตี้เอา นี่พี่น้อง เอาเหล็กตัวนี้เป็น เหล็กโครงฉากพี่น้องเหล็กโครงฉาก ซึ่งเมื่อคืนนี้เขาซ้อมแล้วซ้อมกับโชว์แล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่ล้อพี่น้อง ไม่ได้ใส่ล้อก็เลยเป็นภารกิจว่าไอ้แม่คิงต้องมาแกะเอาเหล็กที่ซ้อมแล้วเมื่อคืนนี้เอาขึ้นทั้งรถแล้วก็เอามาให้ช่างเพิ่น ออกใส่ เชื่อมติดกับล้อให้เพื่อว่าสิได้เอาไปใส่ ในการโชว์ในการแสดง ของ การแสดงในบนเวทีในค่ำคืนนี้ ซึ่งอาจสิได้แบบเอาไปแสดงใน รอบต่อๆไปหรือว่าเวลาที่มีเจ้าภาพเพิ่นจ้างก็อาจสิได้ใช้ก็เลยเฮ็ดไว้เลยพี่น้องทำไว้เลยนะคะทำไว้เลย ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาประมาณตอนนี้ก็น่าจะประมาณกำลังจะ4 โมงเย็นนะครับพี่น้องคะเราจะเอา โครงฉากตัวนี้นะครับไปติดอุปกรณ์เพิ่มแล้วก็ซ้อมบนเวที เพื่อที่จะ แสดงในค่ำคืนนี้ให้ทุกคนได้รับชมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับอยู่ที่บ้านแม่คิงก็แวะเอากับข้าวพี่น้อง เอาก็ข่าวแรงมาให้คุณพ่ออยู่บ้าน นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเดินทางไปที่บ้านพักแล้ว อันนี้นั่นคือแต่งหน้าแล้วได้พี่น้อง แต่งหน้าแล้วทำผมแล้วน้องๆก็ กำลังจะแต่งหน้าที่บ้านนะครับพี่น้องคะแม่คิงก็ ให้เขาแต่งหน้าให้ก่อนเพราะว่าจะต้องมาทำภารกิจนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่สำนักงานแล้วก็จะเอาฉากไปประดับเพิ่มนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าช่วงเอาไปทอดแล้วบรรยากาศก่อนที่จะแสดงไลฟ์สดกลุ่มปิดคืนนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ออกจากบ้านได้ประมาณ100 เมตร แต่ว่ากลับมาเห็นอันผลไม้พี่น้อง เห็นหมากไม้อยู่ข้างทาง ซึ่งเป็นผลไม้ที่เพิ่นปลูกเอง หันมาพี่น้องอุ้มน้องอุ้มเป็นคนถ่ายให้แม่คิงนะคะ คือเป็นสวน อันพุทราพี่น้อง นี่เบิ้งเบิ้งนี่ เป็นสวนพุทรา นะคะ เบิ่งที่ล่ะ ซึ่งก็อยู่ห่างจากบ้านแม่คิงมาประมาณ100 เมตร เป็นสวนของพี่น้องนี่แหละพี่น้องเพิ่นปลูก
100 เมตร
ซึ่งฤดูนี้ก็จะเป็นฤดูของพุทรานะคะ ซึ่งก็สิมีแบบว่าเป็นแบบ พุทราแบบว่า เขาเรียกว่าอีหยังก่อนนมสดบ่อันนี้มันสิเป็นแบบหน่วยน้อย อันนี้สิเป็นแบบน้อยๆแต่ว่ากับพันธุ์ได้สุกนะพี่น้องยังไม่สุกดีเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมาดู อันนี้เป็นแบบ เรียกว่า พุทรา นมสดบ่นะครับพี่น้องทางกาฬสินธุ์ทางอำเภอคำม่วงที่ว่า บ้านพัก คุณพ่อวีรพงษ์นี่เพิ่นสิปลูกหลายแหละเพิ่นสิคุ้มด้วยไอ้ผ้าแต่ว่าที่นี่ก็คือแบบว่าไร้สารพิษนะคะไร้สารพิษบ่ได้ฉีดยา ที่แบบมีโรคมีภัยก็คือประมาณว่า เพิ่นปลูกแบบประจำทุกปีพอเสร็จแล้วเพิ่นก็จะตัดแล้วมันก็จะเกิดใหม่ อันนี้คือเป็นหน่วยแล้ว และก็เพิ่นก็ขายแล้วข้างทางนะครับพี่น้องก็เลยว่าจะแวะซื้อผลไม้ผลพุทราไปฝากทีมงานนะครับ ไปฝากทีมงานให้เพิ่นได้กินพี่น้อง ก็เลยว่า ขึ้นไปแล้วแต่หลายมื้อแล้วมันผ่านไปนี่ก็เลยเห็นนะคะ ก็เลยถือว่าโอกาสแวะซื้อเลยให้พี่น้องได้เบิ่งมาเบิ่งหน่วยมันน้องอุ้มนี่เบิ่ง
โอ้หน่วยใหญ่คักว่ะ
เบิ่งที่ละหน่วย อันนี้ยังไม่สุกดีนะคะ ยังไม่สุกดีนะคะ พี่น้องขา
ก็
เบิ่งเบิ่งสวนเข้าไปข้างในน้องอุ้มเดิน มันยางเข้าไปยากเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นแผงพี่น้อง เบิ่งเด้อเบิ่งที่ล่ะ
โอ้ขึ้นหน่อยนี่
นะคะ ก็คือกะ
ครับพี่น้อง
โลนึงก็ขายประมาณ35 บาท
ทอกำปั่นเลยเด้นี่ครับ
แม่นบอ ไอ้เนี่ย ถุงเท่าไหร่ครับ เออ นี่พี่น้อง
3 โลร้อย
นี่มาเบิ้งนี่ เห็นมอนี่
อันนี้40
อันนี้เนี่ยเพิ่นก็เดินไปเก็บก็ย่างไปเก็บนี่คือย่างไปเก็บหน่วยที่มันแบบว่าสุกกำลังจะสุกแบบว่า คือบ่ได้เก็บแบบทุกหน่วย อันไหนที่มันเป็นตะเก็บแบบเนื้อเหลืองเลยเพิ่นจึงเก็บ
จังเก็บ
ก็เลยว่าถือโอกาสซื้อพุทราไปฝากทีมงานนะคะ ก็แบบ35 บาท 3 โล 100แม่นบ่ได้อยู่บ่3 โล 100อันนี้ก็เป็นญาติของแม่คิงเองนะคะเป็นญาติของแม่คิงเองก็ปลูกแบบ ถือว่าเป็นนอกจากการปลูกข้าวเพิ่นก็จะปลูกนี่แหละพี่น้อง เป็นแบบว่าเป็นผลไม้ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวมาเบิ่งว่าแบบเพิ่นเก็บไว้ขายแล้ว เก็บไว้แล้ว ก็คือว่ามีขายอยู่ข้างทางนะคะ ใครที่ผ่านเส้น สำนักงานแล้วก็มาบ้านแม่คิงนี่ก็จะเห็นอยู่นี่แหละอยู่ข้างทางเลยนะคะ อยู่ข้างทางตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันนะคะสร้างมิ่งห้วยสะแบกเส้นสร้างมิ่งห้วยสะแบกเด้อ
อำเภอเลิงนกทา
เหล็กก็ยังอยู่ค่ารถอยู่พี่น้อง ดูนะคะดู
ก็จะมัดเป็นถุงไว้จังซี่ล่ะ
อันนี้คือเป็นทำเป็นถุงไว้แล้ว อันนี้เอาหมดเลย อันนี้เอาหมดเลย อันนี้อร่อยพี่น้องนี่มันจะเป็น3รสเอาหมดนะคะนี่ อันนี้ก็เอา
เอาหน่วยใหญ่ๆลองมึง
แมนเอาหน่วยง่ายอันหน่วยง่ายก็เอา ก็จะเอาหมดเลยนะคะ
เมาบ่โลด
<laughs> หลายได้อนะเข่งนึงก็หลายได้
บอ
ไม่เก็บไว้
เอาหน่วยงามๆให้เนี่ย
หืม
เดี๋ยวเอาไปฝากพ่อหนาเอาไปฝากแพ้วข้าว เบิ่ง
<laughs>
ปกติหน่วยใหญ่นี่มันสิเน่าบัดนี้บ่เน่าเนาะ
ฮะ เออซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
กินเบิ้ง น้องอุ้มก็กำลังชิมนะคะ กินเบิ้งเพราะว่าอันนี้คือเพิ่นเก็บมาแล้วเพิ่นก็จะล้างคือประมาณว่า
ล้าง
เวลา
หวานอยู่
แล้ว
คนซื้อแล้วปุ๊บติดรถไปก็คือสามารถกินได้เลยเพราะว่าเพิ่นล้างแล้วนะพี่น้อง
หวานอยู่ หวาน
หวานหวาน กำลังเลือกให้พี่น้อง
เอาจักโลนี่
ดูกันว่ากี่ถุง แซ่บแซ่บ
ใจอยู่
เดี๋ยวไปฝากนะคะ จังไงเดี๋ยวมัน ประมาณปีใหม่แห้งสิโคบแห้งสิแบบสุกหลาย
ยังไงมันห้ามสุกหลายตัว ขายมานี่เดือนกว่าละเด้
อ๋อ
<laughs>
เพิ่นขายมาแล้วเดือนกว่าแล้วพี่น้อง
เดือนกว่าแล้ว
มื้อนี้ขายได้จักถุงละยาย
มื้อนี้บ่ปานใดมื้อนี้เพราะว่า
บ่ปานใด
มันวันเสาร์วันอาทิตย์นะ
นาทีที่สอง
เออมื้อวานนี่ได้เงิน2,000กว่าอยู่ 2,500
เมื่อวานได้เงิน 2,500
เป็นรายได้ดีๆตัวนี้
แม่น
ได้เงิน 40,000
ปีละปีแต่ว่าปีละเทื่อนะครับเนาะ
ได้เงิน40,000ละเด้
โอ้
41,000ละเด้
พอปลูกไว้อีกดอกเนาะ
<laughs> เงิน41,000แล้ว
จักต้นครับปลูกทั้งหมดนี่ประมาณจักต้น
มันสิร้อยต้นอยู่ว่ะ
100 ต้น
ต้องได้ขายอีกเป็นเดือนมันบ่ครับจังสิเบิดนี่
เออพุ่นแล้วหลังปีใหม่พุ่นแล้ว
โอ้แสดงเอาเงินแสนนี่เลยรอบนี้
<laughs> จักหลังสิได้จังไดล่ะ
คือ แม่คิงเนี่ยชอบกินนะคะเวลาเจ้าของไปเฮ็ดงานก็สิซื้อไปฝากหมู่อยู่ที่ทำงานแบบว่าแบบเขาเจ้าก็มักแล้วตัวสามรสนี่ถ้าตั้งแต่เพิ่นก็เฮ็ดแจ่วแถมพร้อมพี่น้อง
เฮ็ดอยู่แก้วกระไดแก้วแถมประจำล่ะ
กินง่าย
เฮ็ดแจ่วแถมนำ
เขาเจ้าแห้งสั่งอยู่สิได้เก็บให้เขาเจ้าอยู่มาแรงสามรถ ก็สิเริ่มอยู่
ปีหนึงได้เงินได้งัวสามตัวแล้วเนาะ อีหลี
<laughs>
แม่นบ่แม่
ฮะ
ปีหนึงขายแล้วได้ซื้องัวได้
จักละ มันสิได้จังไดล่ะมันล่มฟาดขึ้นบักหลายตัวเป็นกดขึ้นบ่ เดี๋ยวเบิ่ง
แซ่บแซ่บแซ่บ ส่วนตัวนี่ชอบอัน หน่อยหน่อยๆพี่น้อง
ไม่น้อยหวานบ่
แม่นมันกินเบิ่ง
นี่แล้ว
น้อยมันสามรส
ให้อิ่มกว่านี่ไปกินน้ำยาบ่ได้เนี่ย
โลละ40อันน้อยนั่น อันนี้3 โล 100ดินี่
<laughs> น้ำน้อยนี่สามรสบ่
อันนี้หนักให้
สามรส
นับเบิ่ง
นะ
ไปเข้าตรงนี้
อืม อืม เปรี้ยวหวาน
โอเค
อันนี้ก็ถุงละโลบ่คือกันบ่
เอาเบิร์ดนี่เอาไปเทศกาลเป็น
จังหวะเทใส่กันเลยบ่
บ่ แม่นอันนี้เทศถุงโหลด
อืม
อันนั้นจะฝากหัวหน้าคุณเก็บ
อืมสุดยอด
อัน เก็บใหม่ๆเนี่ยนะคะ จะเอาไปฝากบอสนะคะ เก็บใหม่ๆจะเอาไปฝากบอสแต่ว่าที่เหลือก็คือจะไปฝากน้องๆแดนเซอร์แล้วก็
อันนี้บ่ทันล้างจังไปล้างเอา
แม่เดี๋ยวจะไปเคลียร์เองแต่อันนี้คือในถุงนี้คือล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วกับซีมีแจวให้พร้อมพี่น้องมีถุงแจวให้พร้อม
บ่ได้จำ
เขาได้จำ
นี่บ่ละแก้วได้ตาเฮ็ดแก้วว้ายเบิดละ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังครับเขากินสดรุ่นนี้ กินสดก็แซ่บ
แม่น
คือกันนะ แล้วแต่คนมักนะ
ก็ฝากไว้พี่น้องฝากไว้แถวนี้ล่ะส่วนทางเรื่องเฮาผู้ใดคิดอยากก็มามักเอาอยู่สวนเลยพี่น้อง
โลครึ่ง
อยู่ตรงบ้านสมสะอาดเด้อบ้านสมสะอาดอยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันนะคะ ตรงถ้าเกิดถัดเลยบ้านแม่คิงมาแป๊บเดียวถ้าไผมาบ่ถือก็โทรหาแม่คิงว่าสวนนั่น
อันนี้ 50
บักท่านอยู่ไสบ้านเขาเอิ้นบักท่านเนาะหรือพุทรานะคะพุทรามีพุทรานมสดแล้วก็พุทราสามรสซึ่งเพิ่นก็ขายช่วงฤดูกาลนี้กำลังแบบสุก
ครับท่าน แต่ก็มีช่วงเดียวเด้
เพราะนั้นแล้ว แม่นผ่านไปผ่านมาเนี่ยคือตอนนี้คือแบบ
ได้กินช่วงเดียว ปีละเทื่อ
เอาไปติดครัวไว้ติดบ้านไว้อร่อยนะคะสำหรับ อันนี้เราก็จะเดินทางไปที่ออฟฟิศเลยแล้วก็จะเอาเหล็กไปใช้ในแบบ ในการโชว์
ไปเตรียมตัว
แล้วก็ได้ของไปฝากทีมงานพี่น้องเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ออฟฟิศนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่น้องตอนนี้ก็มาถึงออฟฟิศเรียบร้อยแล้วนะคะมาถึงออฟฟิศเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวกำลังสิ พากันแก่เอาเหล็กลงเหล็กตัวนี้ไม่ได้หนักนะครับไม่ได้หนักเนาะ นี่ เบิ่งของแสบเฮาได้มากพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาไปล้างแล้วก็จะเอาให้ ทีมงานนะคะเอาที่ให้ทีมงานได้ทานนะคะพี่น้องค่ะโดยเฉพาะว่าไอ ตัว สามรสเนี่ยมันแซ่บอยากให้บอสได้ลองชิมนะคะก็คือแบบว่าแม่คิงก็เอาเบอร์โทร ของสวนเพิ่นไว้แล้วนะคะเผื่อว่าเรา อร่อยเราอยากทานเฮาสั่งเขาเจ้าเลยวันที่นี้ให้เก็บไว้ทานนะคะพี่น้องคะ โอเคเดี๋ยวขอเอาเหล็กลงกับน้องอุ้มก่อนนะคะ จ้า ให้อาจารย์ดนตรีก่อนนะคะ เพิ่นมาเพิ่นย่างขายเพิ่นให้เกินน้ำ เอา เดียวไม่ลูก ล่างแล้วกินได้เลย กินมาปักหน้าอย่างล่ะ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะเอาไปล้างนะครับมันที่นี่ อันนี้ แรงเซอร์ อันนี้ล้างแล้วเรียบร้อย
กินได้เลยใช่ไหม
กินได้เลยค่ะ นะคะ ที่เหลือก็จะเป็นแบบของห้องข้างในแล้วก็ของบอสนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแม่คิงด้วยนะคะ ภารกิจวันนี้ก่อนที่จะไลฟ์สดนะคะ ไปเอาเหล็กไปทำและก็ไปเจอผลไม้อร่อยก็เอามาฝากบอสนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ